ลมกำลังดีเลยกำลังสวยลมดีมาก ยกให้เร็ว มีน้ำหนักทันทีมีน้ำหนักทันที ช้าไปน้ำหนักน้อยไป อ่าเร่งเครื่องไปเลย ดีมาก เริ่มเลี้ยวดีมาก เข้าหาแกนลมด้วยเข้าหาแกนลม เนี่ยแก้ได้ครับเยี่ยม อ่าดี ดีมาก อ่าปล่อยให้ถูกจังหวะนะ ขึ้นให้เร็วยกแขนขึ้นให้เร็ว เร็ว มีน้ำหนักทันที ดีมากดี ดีความเร็วต่อเนื่อง เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราจะฝึกใช้เครื่องแล้วครับ ดีมาก จังหวะหยุดหมุนตัวถอยหลัง ดี โอเค อ่า ก็เตรียมใกล้ first flight แล้วน้องดรีมเรา ใกล้แล้ว อันนี้จะฝึกใช้เครื่องกับร่มแล้วครับ มาเดินมาเลย มืออย่าไปข้างหลังนะข้างหลังใบพัดนะอันตราย เช็คเรียบร้อยยังตึงเท่าแล้วเนาะ อ่าถอยหลังวอร์มเครื่องก่อนน้อง วอร์มเครื่องทำไงจำให้ได้อ่าสายลงพื้นถูกต้อง ถูกต้องลองเร่งเร่งเร่ง อ่าค่อยๆลดคันเร่งลงค่อยๆลดลดช้ากว่านั้นอีก อ่าลองลดช้ากว่านั้นดิอ่าลองเอาใหม่ อ่าเร่ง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 ให้เกิดแรงผลัก อ่าเวลาลดคันเร่งลดช้าๆดีมากดีมากอ่าลดช้าๆประมาณนั้นนะ ถ้ามันลอยนะลดช้าๆนะแล้วก็พร้อมกับดึงเบรกค่อยๆดึงเพิ่มเนาะ พร้อมนะ มา ทิศทางให้ตรงนะหากลางให้ไวทุกอย่างต้องไวนะครับน้อง กางแขนยืดๆกว้างไว้ดีมาก เอาร่มขึ้นมาให้เร็ว เร็วๆหาแรงยกให้เท่ากัน วิ่งพอแรงเท่ากันเร่งเครื่องเลย เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องก้าวยาวเร่งเครื่องอีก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  อีกอีกอีกพอดึงเบรก ดึงหมุนตัว ถอยหลังดึงเบรกค้างไว้ถอยหลังถูกต้องดึงข้างที่สูงลง ดีมาก ไม่กล้าบอกให้แรงกว่านี้น้องเดี๋ยวลอย อ๋อเราก็เริ่มลอยแล้วใกล้ first flight แล้ว ถูกต้อง ให้ใบหยุดก่อนครับอ่าแล้วค่อยกาง A อ่า พร้อมนะทบทวนให้ดีถ้าดีพร้อมก็มา กางให้ไวเร็วๆเบรกมีน้ำหนักวิ่งเร็วๆเร่งเครื่อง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 เร็วอีกเร่งเครื่องเร็วอีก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 ดึงนิดนิดดึงนิดนิดดึงนิดนิดดึงอัพนิดนิดเร่งเครื่องอีกพอดึงเบรกก่อนดับเครื่องหมุนตัว ถอยหลังดึงเบรก ดีมาก เยี่ยมดับเครื่อง